สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาบำรุงต้นมะพร้าวด้วย อี เอ็ม ที่เล็กขยายไว้ สิบแปด ลิตรนะคะ เรารดน้ำลงไปแล้วนะคะ นี่ หลังจากนั้นเราก็จะมา ตัก อี เอ็ม ที่ขยายไว้ปิดฝาไว้นะคะ สิบแปด ลิตร เล็กจะใส่ประมาณนี้นะ คือมะพร้าวเขาชอบอะไรที่เค็มๆจะใส่ประมาณนี้นะคะ เป็นมะพร้าวปีมะพร้าวกะทินะ ไม่ไม่ได้สูงเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ายังไม่ติดลูกนะ จริงๆ จริงๆต้องฉีดพ่น ขึ้นไปแต่อันนี้เล็กจะลดลง ตรงโคนต้นนะคะ ลดลงบำรุง ราก แล้วก็เปิดน้ำใส่เยอะๆ มะพร้าวจะชอบน้ำ แล้วก็ ชอบความเค็มก็เลยใส่ อี เอ็ม ลงเยอะหน่อย อี เอ็ม หนึ่ง ลิตร เอามาขยายได้ สิบแปด ลิตรนะคะ สิบแปด เท่าใช้ให้หมดภายในหนึ่งเดือน ถ้าเปิดแล้วนะคะ จริงๆ ถ้าต้นไม้เยอะใช้ให้หมดภายใน เจ็ดถึงสิบ วันจะดีมากเนาะ ก็ให้ปิดฝา ไว้นะคะ เพราะว่า มันเป็นจุลินทรีย์สิ่งมีชีวิตเล็กๆนะคะ คือก็ไม่อยากให้โดนอากาศ เพราะมันเป็นจุลินทรีย์ดี สายพันธุ์พิเศษนะคะ นี่ หนึ่งลิตรแบบนี้เนาะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะ เล็กก็ขยายไปแล้วได้เพิ่มมา สิบแปด เท่า นะ ตัวนี้ใช้ดีมากเลยค่ะ นะ ดินดีน้ำดีเพื่อธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตัวนี้คือปรับปรุงดินได้ด้วยนะคะ เวลาขุดดินหนึ่งหน้าจอบเตรียมแปลงเนี่ย หรือมีตอซังข้าว มีฟาง มีแกลบนะคะ ลดลงไปได้เลย ทุกๆห้าวันนะ จะช่วยทำให้แบบปรับความแบบเป็นกลางให้ดินนะคะ กด กรดด่างนะคะ ดีมาก แล้วก็ไล่แมลงได้ด้วย พืชผักแบบคือเขียวสวยมาก วันนี้เล็กมาบำรุง ใส่มะพร้าวนะคะทุกคน เนี่ยมันยังไม่ติดลูกเนาะ ฉีดใส่เล็กลงคลิปก่อนหน้านี้ฉีดใส่ มะม่วงนะคะ ช่อมะม่วงคือยอดอะ คือเอาน้ำฉีดก่อน เสร็จแล้วก็ฉีด อี เอ็ม ไปสองสัปดาห์มะม่วงออกดอกเต็มเลย มีขนุนต้นหนึ่งเนาะ เล็กลงคลิปไปแล้ว ที่นานิกรเขาทำนะคะ ขนุนต้นนั้นไม่เคยติดลูกเลย พอทำตามที่บอกนะคะ คือ รดน้ำที่โคนต้นแล้วก็ฉีด ฉีดน้ำใส่ที่ยอดพวกต้นขนุนเลยนะคะ เพราะว่าขนุนเขาจะออกตามกิ่งตามต้นนะ แล้วก็ฉีด อี เอ็ม ผสมเข้าไปนะคะ สองสัปดาห์คือติดลูกเลย ดีจริงๆ อันนี้ก็เป็นผักเสี้ยนฝรั่งค่ะ ที่ดอกสวยๆสีชมพู ส่วนอันนี้เป็นมันนะคะ มัน มันญี่ปุ่นนะทุกคนเล็กปลูก เพื่อที่แบบแบบว่าจะเก็บกระถางไว้นะ อันนี้ก็เป็นเสาวรสค่ะ นี่ ต้นเสาวรสมีไอ้นั่นด้วยนะ อะไรนะ อ่า ตำลึงผสมขึ้นมาด้วยตำลึงไม่เอานะคะ ตำลึงนี่นกจะชอบเอามาปลูกให้ อันนี้เสาวรสค่ะ เสาวรสปลูกง่ายมากเล็กจะปลูกไว้ข้างๆต้นไม้นะ ให้เลื้อยขึ้นไป อ้าวจับได้แล้ว จับได้แล้วส่วนตัวนี้เป็นแมว เป็นแมว สุดแสนที่จะน่ารักดื้อมาก นี่ อืม อืมมันนี่ เห็นไหม เห็นไหม อืม กลัวไหม จับได้ละ ค่ะ ทุกคนวันนี้เล็กก็มาถ่ายคลิปนะคะ วิธีการใช้ อี เอ็ม มะพร้าวชอบน้ำ นี่รดน้ำใส่เยอะๆไปเลยนะคะ ก็ลองไปทำดูนะ ผลเป็นยังไงสำหรับมะพร้าวนะคะ เดี๋ยวเล็กจะซื้อแบบไปซื้อหัวฉีดมานะ เพราะว่าต้องได้ฉีดมะม่วงนะคะ เดี๋ยวจะฉีดขึ้นข้างบน เพราะว่าราธิกรฉีดใส่มะพร้าวที่แบบไม่ติด ไม่ติดลูกนานแล้วให้ลูกนานนะคะ มะพร้าวสี่ปีอย่างเงี้ย พัก พักการให้ลูก คือมันก็ออก เขาเรียกว่าอะไร ทลายใหม่ออกมานะ ได้เคยถ่ายคลิปให้ดูแล้วนะคะ อันนี้คือเรื่องจริงนะทุกคน นะ จุลินทรีย์ดีๆ คัดพิเศษนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วนะคะ มาถ่ายดูแล้วนะ อี เอ็ม สิบแปด ลิตร วิธีการทำก็เดี๋ยวจะเอาลิงก์มาแปะไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายด้วยน้องมันนี่กำลังตื่น กำลังตื่น ตื่นเสียงหมา โอเค บ๊ายบายครับผม อืม